ผมเคยได้ยินเรื่องผีปอบมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งเจอกับตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านยาย ผมกลับไปเยี่ยมยายที่อีสานช่วงสงกรานต์ คืนหนึ่งได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนคุยกันเบาๆนอกบ้าน ยายบอกว่าอย่าสนใจ อาจจะเป็นเสียงหมาแมว ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่คืนต่อมาเสียงดังขึ้นกว่าเดิม แถมยังได้ยินเสียงเหมือนคนเคี้ยวอะไรสักอย่าง ดังจับจับ ผมลุกไปแอบดูที่หน้าต่าง เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเหมือนคนแก่กำลังนั่งยองๆอยู่ข้างโอ่งน้ำหน้าบ้าน ผมรีบปลุกยาย ยายตกใจมาก บอกให้ผมรีบกลับเข้าห้องแล้วสวดมนต์ รุ่งเช้ายายเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนปอบมาแน่นอน เพราะยายฝันว่ามีคนแก่มาขอส่วนบุญ แต่หน้าตาน่ากลัวมาก เย็นวันนั้นเอง อาการของน้าเริ่มแปลกๆ น้าบ่นปวดท้องตลอดเวลา ผิวซีดเสียว แถมยังพูดจาแปลกๆ หิว อยากกินของสดๆ ยายรีบพาไปหาหมอผี หมอผีบอกว่าโดนปอบสิงแล้ว พิธีกรรมเริ่มขึ้น ท่ามกลางเสียงสวดมนต์และเครื่องรางของขลัง หนาร้องโหยหวน ทรมานมาก สุดท้ายหมอผีก็สามารถขับปอบออกจากร่างน้าได้สำเร็จ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมเชื่อสนิทใจว่า ผีปอบมีอยู่จริง และมันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะครับ